สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาอัปเดตคอนโดน่ารักน่ารักในเกมซากุระนะคะทุกคน เปิดมาที่โซน เดี๋ยวเราจะรีวิวโซนรอบๆก่อนนะคะว่าเป็นยังไง มันก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แบบน่ารักมากๆเลยคือทั้งกว้างทั้งแบบน่ารักมากเลยนะ มีแบบมีเป็ด แล้วก็ห่วงยางน่ารักมากเลยค่ะ รอบๆสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมี โอ้โห ตรงนี้ใสมากเลยรู้เลยว่าข้างในเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีไฟต่างๆ คือแบบโรแมนติกมากเลยนะ แล้วเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ริมๆนะคะทุกคน ได้สไตล์แบบแบบว่า สไตล์แบบว่าเหมือนแบบโรงแรมแบบหรูๆเลยนะ แล้วก็แบบมีพวกโซฟานอนที่เขานอนกันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะนอนริมทะเลนะคะทุกคน เข้ามาในบ้านนะคะ คือแบบใช้ความน่ารักได้เปลืองมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นโซนของโซฟานะ แค่โซฟาก็แบบดูหรูมากๆเลยนะคะ มีหมอนกระต่ายด้วย เป็นกระต่ายที่ชื่อว่ามิฟฟี่นะคะ ตรงโต๊ะเนี่ยก็จะมีแก้วไวน์นะคะ แล้วก็เป็นประดับตกแต่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีน่ารักมากเลย ส่วนถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็คือแบบน่ารักอีกแล้ว อยากจะร้องไห้น่ารักมากเลยอะ่ะ คือแบบโต๊ะก็จะมีแบบผลไม้มีผ้าต่างๆ แล้วคือน่ารักไปกว่านั้นก็คือห้องครัวนะคะ ที่ทำกับข้าวเลยจะเป็นแบบเป็นแบบมินิมอลอะ สีคือน่ารักมากเลยอะ ไม่ใช่ชมพูฉูดฉาดเกินไปนะ คือมองแล้วมันดูแบบสบายตา มีดอกไม้อะไรเงี้ย พวกทัพพีแล้วก็มีแบบพวกตีฟองไข่อะไรเงี้ยน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็เป็นทางออกนะคะ ส่วนแบบคือไฟอะคือมันดูแบบดูมินิมอลแบบมันดูแพงด้วยนะทุกคน ต่อมาน่ารักอีกแล้วนะคะ ก็คือห้องนอนนะคะทุกคน คือเตียงอ่ะแบบก็เป็นกระต่ายมิฟฟี่นะ ก็คือแบบสงสัยน่าจะชอบกระต่ายมิฟฟี่นะคะทุกคน แต่ก็ยอมจริงๆแหละเพราะว่ากระต่ายมิฟฟี่น่ารักมากเลยเท่าที่เราดูมา ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ากางเกงรองเท้ากระเป๋าต่างๆนะ บ่งบอกถึงความมินิมอลจริงๆ โหตรงนี้คืออยากกรี๊ดมากเลยแบบเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ ก็คือโต๊ะเครื่องแป้ง มีน้ำหอม มี blush on palette แล้วก็แบบน้ำยาทาเล็บต่างๆอ่ะ คือแบบ แล้วคือมันเหมือนมากๆเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่เหมือนมากเลย ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ก็มีแบบพวกคอม นาฬิกาบอกเวลาต่างๆ นาฬิกาดิจิตอลนะคะ แล้วก็มี ลิ้นชักมีแบบพวกที่ใส่ปากกาคือแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ต่อมาห้องอะไรนะ ห้องน้ำนะคะยังอ๋ออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างหน้าล้างมือต่างๆ แปรงฟันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นฝักบัว เฮ้ย แล้วคือฝักบัวทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ไม่ คือมันสวยกว่าเดิมอะ คือทำยังไงอะ เออ แต่มันดูสวยขึ้นนะคะทุกคน แบบเก่ามันดูธรรมดาไปนะ อันนี้สวยมาก ต่อไปเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็น อันนี้คือหรูมากเลยนะ ก็คือแบบมีการแบบว่านั่งแช่น้ำกุชชี่ อ่างกุชชี่ แล้วก็มีแบบแก้วไวน์ตรงนี้ด้วย แต่เหมือนจะมีอะไรหายไปก็คือส้วมนะคะทุกคน หายไปไหนก็ไม่รู้นะ หรือน่าจะลืมเติมไม่ก็เติม เอ้ย เติมไม่พอนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย สำหรับ ไอ ดี นะคะ ก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะคะ มีสอง ไอ ดี นะ ใครที่ยังไม่รู้วิธีใส่สอง ไอ ดี ก็ไปดูคลิปที่แล้วที่เราสอนได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน